อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดอยู่จังหวัดอยู่จังหวัด
สนองนี่สวัสดีครับจ้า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 เกมใหม่พีมากันอีกแล้วเย็นโด เล่นไม่หวาดไม่หวั่นแล้วเว้ย เกมนี้ชื่อว่า Irish Crown ครับพี่ๆอยู่ในค่ายของพีพีเนาะค่ายหลักของสนองนิดนี่เองครับพี่ๆตารางการจ่ายแบบนี้ครับพี่ๆครับผมนะเพชรใหญ่ๆจะแพงนะครับและจำง่ายๆแล้วกันเนาะแล้วก็ scatter แล้วก็วายแบบนี้นะครับ Irish Crown นะครับนี่คือตัวปริศนาโอเคมงกุฎคืออะไรไม่เข้าใจว่ามีตัวคูณด้วย แล้วก็มี scatter เอ้าทำไมมีหลาย scatter จังเลยวะพี่เดี๋ยวมาลองดูกันความยากตรงนี้4 เต็ม 5เฮ้ยถือว่าโอเคนะหลังๆนี่คือผมแจ้งก่อนว่าไอ้ค่ายพีพีนี่แม่งปล่อยเกมมานี่ต้องแจ้งก่อน โดดมาประมาณ5 เต็ม 5 ความยากตลอดนะครับวันนี้ขอปั่นนอกสักหน่อยครับพี่ผมท่านไหนอยากได้เกมใหม่มาไวๆนะครับพี่ๆครับผมไม่ต้องไปหาที่อื่นที่ไหนไกลนะครับปักหมุดกันได้เลยนะจ๊ะ ผมขอลองดูก่อนนะว่า scatter จะมาไหม ของฟรีไม่มาอีกแล้วนะครับไปซื้อเลยนะครับเกมนี้อยู่ที่100เท่าจากยอด bet ของเราครับพี่ๆจ๋า มา ท่านไหนยังไม่เคยดูเกมนี้ฝากติดตามฝากดูฝากลุ้นพร้อมๆกันหน่อยพี่แล้วมันเดี๋ยวมันลองให้คะแนนกันดูว่าเฮ้ยคะแนนจะอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงกันบ้าง scatter นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อมงกุฎคือตรงนี้นะพี่ๆนะอ๋ออย่างนี้ก็พอจะลุ้นหลายๆมงกุฎได้อยู่นะครับอ่ะมงกุฎคือตรงนี้นะครับ ฝามงกุฎได้90บาวแซดแซดเด้1 2 3 4 5 6 6มงกุฎ900ถือว่ายังไม่ได้หนักนะครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 6อันอีกแล้ว6อันมาง่ายป่ะ เอ้ยลายนี้สวยจัง ลายนี้สวยจังเลยครับ พี่ๆดูนะ9มงกุฎ ถ้า9มงกุฎเราจะได้เท่าไหร่อ่ะ 3,600 เหรอ8มงกุฎเท่าไหร่มัน Big Money Achievement Big Money Achievement คืออะไรกูได้แจ็คพอตเหรอวะ6,800 เอ้าเย็ดโตแตกเฉยเลยว่ะพี่ ฮู้ฮู้ฮู้
อยากมีสุขมีเงินสะสมเป็นศิลปินดารา
เฮ้ยเหมือนไม่มีอะไรวะแต่มันแจ็คพอตง่ายจังเลยวะ นี่ผมได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11อ๋อผมได้แบบ11อันนะพี่ๆนะเลยเข้า big money เฮ้ยไม่ยากนะพี่ๆสังเกตดูข้อดีคือไอตัวเขียวอะแม่งเสกมงกุฎให้เราได้ด้วยเกมนี้พี่ๆสัมผัสแรก super jackpot แตกเลยนะครับ Irish Crown ผมให้ 8.5 ผมให้ 8.5 นะครับพี่ๆลองตามมากันได้ไม่เกลือเลยว่ะแล้วก็มงกุฎเข้าง่ายด้วยถือว่าเป็นเกมหนึ่งเกมที่ผมมองว่าครั้งแรกแล้วทำให้ผมชอบได้นะครับโปรโมชั่นดีปักหมุดกันได้เลยนะครับวันนี้ไปกันละแล้ว
<laughs>